วัสดีครับทุกท่านครับวันนี้อยู่กับ Line Tower Rising ครับ ซึ่งเป็นเกมญี่ปุ่นเกมหนึ่งครับ ที่เคยลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ครับ มาฮึลืมไป ยังไม่ได้ยังไม่ได้ cast รายเรียกมาเลยโอเคครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว เข้าห้อง dungeon ครับ เท่าที่เคยดูวิดีโอมาแล้ว หรือไม่ก็ไปดูรายละเอียดตอนแรกที่วิดีโอข้างคลิปด้านล่างนี้ครับ คุณชอตตี้บูโจว่าครับ สนับสนุนหน่อยครับ เป็น caster เกมญี่ปุ่นครับ เกมมือถือญี่ปุ่นโอเค เกมนี้รายละเอียดเยอะครับ เยอะกว่า ที่ผมจะจำได้หมด โอเค นี่ก็คือ นี่ก็คือตัวละครครับ ตอนแรกเราก็ให้ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อใหม่ให้ห้าพันเหรียญ ใส่หน้าครับ ใส่หน้าเราได้ด้วยครับ ลบสามพันเหรียญครับ แล้วก็ หมวกครับ หมวกนี่เปลี่ยนไม่เสียตังค์ครับ ส่วน อันนี้สามอันนี้เป็นดาบครับ ชุดเกราะเช็ดเซตชุดเกราะครับ ชุดคือเราไม่สามารถใส่อันเนี้ยใส่เพชรพลอยเข้าไปในตรงนี้ได้ครับ เพราะเนื่องจากเป็นของต่างชนิด เพชรพลอยใส่ตรงนี้ครับ ใส่ได้ถึงหกอย่าง มาเราเห็นปุ่มตรงนี้ครับ เป็นปุ่ม อัปเกรดครับ อัปเกรดอุปกรณ์เราอังปังแมน โอเคครับ ก็ เฮ้ย อันที่สองครับ limit ครับ limit ของครับ อันที่สามคือตัวละครที่เราได้ครับ ซึ่ง อันนี้ไอที่เป็นไอตรงนี้น่าจะเป็น อันนี้คืออันที่เอาออกไปลบครับ ออกลบ ออกลบในด่านครับ อันนี้ก็เก็บไว้ครับ น่าจะเก็บไว้นะ โอเค อันนี้คอลเลกชันสมบัติ อันนี้คอลเลกชันปีศาจ อันนี้ต้องเล่นไปหน่อยครับ คุณชอตตี้บูโจว่าไม่ได้รีวิววันนี้ครับ เป็นตาประทับครับ ผ่านแล้วก็จะได้รางวัลครับ อันนี้ก็เป็น เป็นพวกให้ทำที่มันบอกให้ได้แบบนี้ครับ พอทำเสร็จแล้วต้องมีดาบครับ ตามที่มันบอกครับ นี่ก็จะเป็นพวกอีเวนต์ อีเวนต์ครับ โอเค เวนนิกิตโอเค เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยครับ เหรียญนี้เกมนี้เหรียญจำกัดครับ บวกกับไม่สามารถเพิ่มเหรียญได้ครับ ต้องไปเพิ่มเหรียญใน dungeon เอง อย่างสมมุติว่า ถ้าคุณเห็นว่าเป็นสองแสนห้าหมื่นเป๊ะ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  นั่นแหละครับ limit เหรียญ โอเค เพชรนี่เราก็สามารถเอาไปจับนี้ได้ครับ ส่วนดาวอันนี้ สามารถไปซื้อของได้ครับ เช่นอันเนี้ยโหเยอะเยอะเยอะ อ่ะวันนี้มาจับหนึ่งทีแล้วกัน อ่า ปิดเสียงก่อน หาขอให้ได้ตัวดีๆอ่ะใช้แก้ว พัวเอื้อ เฮือไม่ใช่ special อ่ะ นี่ลืมเลย เสียดายเสียดายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเก่งเฮ้ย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  เฮ้ยอะไรเฮ้ยเก่งว่ะเก่ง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 ครับ ตัวนี้เก่ง
เก่งมีตรงตรงที่ว่ามีเกาะมีเกาะมีเกาะเก่งกับดาบเก่ง
ก็เก่งกับดาบเก่งนี่เก่งมากครับ
แล้วก็โล่เก่ง
คนเนี้ย คือคนเนี้ยเป็น คือเกมเนี้ยมันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่เกมอื่นยังไม่มีครับ สมมุติเราได้การเดียนมาใช่ไหมครับ เราสามารถใส่ของให้การเดียนได้ครับ แบบนี้
เสียตังค์ไม่เสียตังค์
ปึ๊บ ไม่เสียตังค์ครับ แต่ข้อเสียคือ เราจะเสียของให้เขา และดูมันก็ลดครับ โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงไปดู
มา
item หมื่น item item หมื่นดาวก่อนดิ
ฮะ
จำได้ว่าเจออยู่
เฮ้ย
โว้อันนี้เป็นชุดชุดจริงๆด้วย
ชุดจริงๆไว้
อันอันนี้ก็ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมภาพมัน
อ่ะ
เสื่อมโอเคภาพไม่เสื่อมแล้วโอเคครับ ตรงนี้เราจะมาเล่น dungeon กัน เล่นตั้งแต่เอา for for เจ็ดแล้วกัน
ถึงฟออะไร
เอา for เจ็ดถึง for เก้าพอ ก็มาเล่นกันเลย ตังตังโอ้โหโอ้แมง แมงมุมครับโอเคเกมนี้อย่างที่ในวิดีโอ
ลืมเพิ่มเสียงนะ
อย่างที่ในวิดีโอเขาเล่นครับของกุจอตี้บูจาว่าหรือไม่ก็ ในวิดีโอที่บอกบอกให้ดู trailer นั่นแหละครับ ก็เล่นแบบนี้นั่นแหละครับ ให้แบบกดปุ่มแล้วก็ต่อสู้ได้เลยโอเค รายละเอียดครับตรง ที่บอกว่า เอช พี คือเลือด โจมตีตรงเนี้ยโจมตีอันนี้ป้องกันอันนี้เป็นโชคครับไม่ไม่ อันนี้อันนี้ได้เหรียญเพิ่มขึ้นอันนี้โชคที่ได้เหรียญเพิ่มครับอันนี้ เป็นขาครับ ไม่รู้ทำอะไรได้
เออแต่ไม่ใช่ขา
ไม่ไม่ไม่แต่ขา
แต่ไม่ใช่ขาเพิ่มไอ้นี่นะ
แต่ขาเนี้ยดีนะแต่ขาเนี้ยทำให้โชคในการตีดาบ ตีในการตีศัตรูเพิ่มมากขึ้นสมมุติ ถ้าสมมุติศัตรู ตี first strike ได้ โอกาสถ้าถ้าเพิ่มอัปเกรดขา โอกาสที่มันจะตี first strike ได้จะน้อยลงครับ
Monster Strike
ไม่เกี่ยวอะไรกันด้วยฮะ ไม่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 ได้พูดคำหยาครับ มันเกี่ยวอะไรกันด้วยฮะกับ Monster Strike ฮะ
Thunder Strike Thunder Strike วงเล็บแปลงร่างกายเป็น Monster Strike
Thunder ตัน โอ้โห Monster Strike ตอนนั้นกะว่าจะทำวิดีโอเลย Monster Strike Monster Strike Monster Strike ฆ่าปีศาจเลย โอเค โอเค ตรงนี้ก็เป็นแท่นอัญเชิญครับ ไม่ไม่ไม่แท่น
เมื่อกี้แท่นอัญเชิญสักหน่อย
พอเจอแท่นครับ พอเจอแท่นให้ รีบขึ้นไปทันทีครับ
มาแล้วไงครับลูกกวางลูกกวางสีม่วงครับ
ไม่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 ใช่
วงเล็บไม่ใช่โดราเอมอน
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปเล่นต่อ โอเค ดาบนี่ผมทิ้งเลย ไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบแหละ
ไม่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 ยุงเยอะด้วย เออ เออ ดาบนี้อยู่นั่นแหละมันรำคาญ
กล่องของขวัญอันอันต่อไปจะเจอหรือไม่
เออ ไม่ไม่หาละ ช้าง ช้างนี่อึด
ช้างโคเวอร์
ช้างโคเวอร์
มีหัวมีหัวไงหัวโคเวอร์สีแฉก
เออ ไปไป โอเค
ทั้งเกง
ไม่ต้องกางเกงเก่งกา ก็ดูกันตีจะลาก ดูตีจะลาก ดูตีจะลาก ดูที่ฉลาด โอเค ปึ๊บ บอสฟอร์ละ อ่ะ เอาชนะละ เดี๋ยววิดีโอจบละ เดี๋ยววิดีโอจบ ตรงที่บอกเมื่อกี้นี่ครับเป็นน้ำยา ซึ่ง ถ้าซื้อน้ำยา ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ถ้าเราซื้อน้ำยาในช่วง เราสามารถใช้น้ำยาในช่วงคับขัน ทำให้เลือดกลับมาเหมือนเดิม ทำให้ชนะบอสแบบไม่ต้องแบบ continue แบบใช้ ยี่สิบ เพชรแบบเสียดายตังครับ ส่วนคนที่ลงทะเบียน ลงทะเบียนล่วงหน้าในไลน์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยประกาศอีกทีครับ ให้ทราบ เดี๋ยว ค่อยชิปไม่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  เฮ้ยไม่น่าสะสมเลย